หืม อะไรลูก ว่ายังไงลูก ฮะ ชิ้นจะเอาอะไรลูก ชิ้น กินแล้วอ่ะจะเอาอะไรอ่ะลูกฮะชิ้น ลูกชิ้น เรียกไม่ขานนะ ลูกชิ้น งอแงอะไรอ่ะลูก มา หาแม่มาเร็ว ชิ้น มาหาแม่มาเร็ว มาหาแม่ก่อนเร็ว เดี๋ยวค่อยไปมาหาแม่ก่อน แม่ ก็เพิ่งเข้ามาน่ะเมื่อกี้แม่เปิดให้ก็ออกไปแล้วก็มาเรียกให้แม่เปิดประตูให้อีก อันนี้ก็จะออกอีกแล้วเอายังไง ชิ้นจะเอายังไง จะออก สองจิตสองใจ ฮะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเอายังไง เอายังไงลูก จะอยู่หลังบ้านหรือว่าจะอยู่หน้าบ้านฮะ เอายังไงลูก อ่ะ แล้วเดี๋ยวพอแม่เปิดให้ไปนะชิ้นก็มาร้องเรียกอีกอ่ะ3 รอบแล้วเนี่ยรอบนี้รอบที่3แล้วนะ หืม ชิ้น ไปดูหน้าบ้านดิมีลูกค้าไหมไปดูซิ ไป หน้าบ้านมีลูกค้ามาไหมไปดูซิไปเร็ว อ่ะไปสิไปไปดูอ่ะมา ไปเร็ว ตามแม่มาเร็วตามแม่มา มีไหมมีลูกค้ามาหรือยัง ลูกค้ามาหรือยังเอ่ย อ่ะเฝ้าไปลูกเฝ้า เฝ้าหน้าร้านให้แม่ก่อน เดี๋ยวค่อยไป มีไหมลูก ไม่เอาไม่เอาแล้วเอาอะไรอีกอ่ะ หืม วนไปวนมาอยู่เนี่ยตกลงออกหลังบ้านแน่ใช่ไหม ไม่เข้าแล้วนะ เดี๋ยวมาเรียกแม่ไม่เปิดให้แล้วนะ หืม หืม ครับเดี๋ยวแม่เปิดให้ ครับ อ่ะไปลูกไป กินน้ำกินข้าวก่อนไหมอ่ะ นั่งกินดีๆลูกชิ้นนั่งกินดีๆครับ อ่ะ ไปละไปนอนละ ชิ้น ชิ้น นอนแล้วเหรอลูกไปละ